สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ เราจะมาทดลองเล่นเกมใน HAGO กันนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ พี่เป็นใคร พี่ก็ เป็นยูทูบเบอร์ทำช่อง BabyBlue Channel นะครับ วันนี้ก็เลย อยากจะมา รีวิวเกม ไม่ใช่รีวิวสิ เราจะมาเล่นเกม ใน HAGO กัน มาดูซิว่าใน HAGO เนี่ยมันมีเกมอะไรบ้างนะ เราจะเล่นเกมไหนดี Backhand Shot นะครับ Backhand Shot เข้าไป โอเค มาแล้วนะครับ รอโหลดแป๊บหนึ่ง ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยเพราะว่ามีเสียงรบกวนข้างนอกนะคะพอดีนั่งเล่นอยู่ ข้างล่างนะ เป็น ห้องรับแขก โอเค ล็อกเป้าหมายของศัตรูโดยอัตโนมัติแล้ว กด ชุบ ยิงได้สวยเลยนะครับ โอเค ต่อไปเป็นการกระโดดเพื่อปลดล็อกตัวเอง เมื่อถูกเล็งเป้า โอ้ย ถ้าสวย โอ้ย โอ้ย เกือบ เกือบ เล็งแล้ว โอ้ย โอ้ย เอ้ย แล้วก็ยิงบ้างละ โดนเข้าไป โอ้ย คนละครึ่ง โอ้ย ไม่ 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 ยิง เข้าเต็มเต็มนะ เอาละครับ ผ่านด่านแรกไปแล้ว แต่เพื่อเล่นต่อครับ โอเค เราได้ เหรียญมา 150 เหรียญ แล้วก็อันนี้อะไรคือ สร้าง บวก 6 นะ โอเค รับเลย แต่ลุง ล้อนำโชคนะครับ ลุงล้อนำโชค โอเค รับ ดูสิ ได้อะไร 733 เหรียญ รับรางวัล 2 เท่า โอเค รับไปเลย ในการรับรางวัล 2 เท่านะครับ เพื่อนๆ มันจะให้เข้ากดดูโฆษณานะครับ เข้าไปดูโฆษณา อยู่ประมาณ 30 วิหรือ 20 วิก็แล้วแต่คลิปนะคะ โอเค แล้วก็รอดูโฆษณาให้จบ เดี๋ยวจะตัดภาพ ไปเลยแล้วกันนะครับ จบแล้วนะครับ เราก็จะได้เหรียญเพิ่ม ตอนนี้เรามี 1,716 เหรียญแล้ว โอเค เราไป โอ้ no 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 เรา ต้องไปทางนี้ โอเค เราจะมาเริ่มเล่นต่อนะครับ โอ้โหมาถึงก็ headshot เลยครับ headshot อีกทีไหมโอ้ไม่ไม่ไม่ headshot อีกทีไหม ยิงเข้าไปที่หลบได้ไหมโอ้ยโอ้ยหลบก่อนหลบก่อนโอ้ยโอ้ยหมุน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 ยิงเข้าไปอีกที หลบก่อนหลบก่อนโอ้ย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 ไม่โดนไม่โดน ไม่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 ยิงเข้าไปอีกทีนึงเรียบร้อยครับ โอ้ยข้างหลังข้างหลังโอ้ย โอ้ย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 โอ้โหหลบทัน <laughs> หมู โอ้ยไม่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  ยิงเข้าให้เรียบร้อย โอเค ชนะ งานต่อไป เราได้มา300เหรียญ แล้วก็ได้ค่าสร้างมา10เหรียญ โอเค อัปเกรด โอเคนะ เรามาอัปเกรดกัน โอเคเป็นเลเวล2 270โอเค เริ่มเล่นอย่างรวดเร็ว อันนี้เขาน่าจะให้ยิง ว้าวหีบนี้จะต้องมีของแน่ๆเลย ยิงที่หีบนะคะแล้วก็ มันจะมีของเข้ามานะครับโอเคได้เพชร โอเค อึ๊บ อีกรอบ เอ้ยได้ทั้งเหรียญ โอเค ขออีกทีนึง เอ้ยโอ้โห ทีเดียว4กล่องรวด ไปยิงด้านหลัง หมุนไป ใกล้หมดแล้วนะเด็ก3กล่อง เราชนะไปแล้วนะคะ โอเค ต่อไป เราได้รางวัล2เท่าไหมโอเคกดเข้าไปดูโอเค ตอนนี้เราก็ได้เงินมาเพิ่มแล้วนะคะ ต่อไปเขาให้กดเช็คอินโอเค เช็คอิน ขอรับเลยแล้วกัน โอเควันพรุ่งนี้ ถ้าเราเช็คอินเราก็จะได้ตัวนี้นะครับ มาแล้วครับ เราได้ตัวใหม่มาแล้ว โอเคถ้าในวันที่3เราเช็คอินประจำวัน นะครับเราก็จะได้ ตัวนี้นะครับตัวมัดเหล็ก โอเค เราได้ตัวนี้มา เราจะอัปเกรดดีไหม ผมว่ายังไม่อัปเกรดดีกว่าไปเริ่มสู้ก่อน มาแล้วโอ้ยมีระเบิดด้วย ซัดไปหนึ่งทีอีกลูกเข้าหัวโดนแน่ตายซะโดนอีกทีเรียบร้อยครับโอ้ยมีข้างหลังด้วย โอ้ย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 นี่เข้าข้างหลัง ดูวิธีการควงแขนนะครับเอ้ยกระโดดยิงโอ้ยบาสุก้าบาสุก้าไม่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  เขากระโดดยิงทีนึงโอ้ย โอ้ยโอ้ยไม่อย่าเล่นอีกทีนึงเรียบร้อยครับ โอเคเรียบร้อยแล้วเราชนะไปแล้วนะคะ ได้เงินเพิ่มมาแล้ว โอเค ต่อไป ปลดล็อกอาวุธใหม่เครื่องยิงจรวด RPG โอเค ได้เครื่องยิงจรวดมาแล้ว ทำการตัวนี้เป็นเครื่องยิงจรวด RPG นะครับ damage 120 ช่วงเวลาโจมตี 2 คลิปปืน 1 ก็เวลา reload นะครับ 2 วินาที โอเค ใช้ 34 ต่อ 20อ๋อใช้ 20 นะครับ ตอนนี้เรามีอยู่ 34 ในการสร้างนะครับ โอเค ปืนสั้นเนี่ยพลังงาน 100 พลัง 100 เลยนะครับ ปืนสั้น ตัวต่อไปก็จะเป็นเครื่องยิงจรวด RPG นะครับ ใช้พลัง 120 ตัวนี้พร้อมใช้งานแล้วคือตัวนี้นะครับ ปืนสั้นนี่คือปืนอันแรกที่เราเล่นนะครับ เป็นปืน เบื้องต้นที่เขาให้มา อันที่สองเนี่ยจะเป็นปืนพก HK USP นะครับ เป็นปืนพกพลัง 140 นะครับ ตัวนี้จะปลดล็อกหลังจาก ผ่านด่าน 10 นะครับ ต่อไปก็เป็นปืนกลสำรอง UMP 40 นะครับ ตัวนี้พลังจะอยู่ที่ 160 นะครับ ตัวนี้มีปืนหลากหลายแบบ แต่ว่าเราต้อง ทำการปลดล็อกด่าน นะครับ ตามที่เขากำหนดเอาไว้ ตอนนี้เรา ได้เครื่องยิงจรวด RPG มาแล้ว เราก็ทำการสร้าง โอเค สร้างเลย เสร็จตอนนี้ไหม กำลังหลอมเสร็จแล้วเรียบร้อย โอเค เครื่องยิงจรวด RPG สวมใส่เลย เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะได้มาแล้ว เป็นเครื่องยิงจรวด RPG โอเค ไปเลย นี่ ตอนนี้เรามีค่าพลัง 140 นะครับ แล้วก็คลังแสง 1.1 นะครับ นำกลับนี่คืออะไรนำกลับ อ๋อ นำกลับก็คือ ตัวน่องไก่คือพลังของเรานะครับ ที่จะใช้ในการเริ่มเล่นด่านต่อไป ในแต่ละด่านเราจะใช้พลังงานก็คือจะใช้น่องไก่ 20 นะครับ ตัวนี้ตอนนี้เรามีอยู่ 75 ด่านต่อไปเราใช้ได้นะครับ โอเค เริ่มเลย อุ๊บโอ้โหมาถึงก็ยิงเลยครับโอ้โห ทีเดียวจอด แกกำลังดูถูกฉันเหรออ๋อไม่ <laughs> ชะล่าใจที่ไหนแล้ว โอ้ยโอ้ย เออยิงเรียบร้อยข้างหลังเรากระโดดก่อน นี่ โอ้ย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 โดนเล็งโอ้ยยิง ขออีกทีนึงไม่ น่าตัวนี้มี ดาวกระจายครับโอ้ยยิงตรงไหนนะเนี่ย ยิงทีนึง โอ้ยโดนเล็งเป้ายิงเข้าหัว โอ้ หลบก่อน เอ้ย โอ้หลบหลบหลบโอ้ยเกือบโดน โอเค ขออีกทีหนึ่ง ไม่อีกสักทีหนึ่งเอ้ยเอาไม่ตายอีกโอ้ เอ้ย ตัวสุดท้ายรอบสุดท้ายแล้วโอเค ชนะเรียบร้อย เปิดเพื่อเปิด โอเค ฮันโซโอ้ เราได้ตัวใหม่นะครับตัวนี้ฮันโซนะครับรับเลย หลายๆคนสงสัยนะฮะ ว่าทำไมไม่มีเสียง <laughs> ขอโทษด้วยนะครับลืมฮะลืม โอเค โอเคเสียงมาแล้ว มาดูตัวละครของคุณกันเข้าไปดูตัวละครของเรานะฮะ ตัวละครของเรา Red Headband นะครับ ค่า HP เนี่ยอยู่ที่140 Damage 1.1 นะครับ รายได้ AFK 11 นะครับ เหรียญที่ต้องใช้เพื่ออัปเกรดคือลบ 10% เท่ากับว่าเราต้องใช้270เหรียญนะครับ เรามาดูนะครับฮันโซ ฮันโซมาแล้ว ในการยืนหยัดครั้งสุดท้าย <laughs> คืออะไรการยืนหยัดครั้งสุดท้าย อันนี้ HP น้อยกว่าตัวแรกของเรานะครับตัวนี้ HP 100 damage คูณ1รายได้ AFK 10 นะครับ damage Headshot ลบ 20 นะครับ ส่วนฮันโซตัวใหม่ที่เราเพิ่งได้มา ตัวฮันโซนี่ตัว HP นี่จะได้100 damage นี่อยู่ที่ คูณ1นะครับ รายได้ AFK ก็10นะครับ damage อาวุธขว้าง 20% นะ โอเค ตัวนี้คือฮันโซที่เราเล่นผ่านด่านและได้มานะครับ โอเค เรามาเริ่มเล่นกันต่อเลย ทำไมที่นี่มันถึงว่างเปล่าจะติดกับเราแล้วโจมตีอ๋อมันจะมาโจมตีนะครับ โอ้ เป็นนินจาโอ้โห นี่ โอ้ย อ๋อเหยียบเหยียบเหยียบไม่เอ้า กระโดดกระโดด อีกทีนึงขออีกทีนึงเอ้ย ไอ้ไม้เป็นท่อนไม้นี่คือ พรางกายนะฮะนินจา เอ้ย เอ้ย จ่อยิงจ่อยิง เอ้ย อีกที อีกสักสองทีได้ไหม โดนเล็งเป้าอยู่ เอ้ย ไม่โดนไกลๆไม่ไกลยังไม่โดน เอ้ยเข้าไปเรียบร้อยนะครับชนะแล้ว จะว่าไปก็เล่นยากเหมือนกัน <laughs> โอนเอ็นตลอดเวลา โอเค เราได้นะครับ เราได้แล้ว เราได้ เป็นเหมือนโบนัสนะฮะ ค่าสร้างเนี่ย คูณ26นะ แล้วก็ได้เพชร8ได้เหรียญเพิ่ม989เหรียญนะครับแล้วก็ได้ค่าเพิ่มอีก ค่าสร้างเพิ่มอีก1นะฮะ โอเค เรียบร้อย เอาละครับสำหรับใครที่ อยากจะเล่นเกมนี้นะครับ เข้าไปหาโหลดกันได้เลยนะคะในเว็บ HAGO นะฮะ ใครเล่นถึงเลเวลไหนแล้วก็ ส่ง มาพูดคุยบอกเล่าได้นะคะว่าแต่ละด่านเป็นยังไงนะครับแล้วก็ตัวละครเนี่ยถึงเลเวลไหนกันแล้วนะคะ ขอจบแคสเกมไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าคราวหน้าจะมาเล่นเกมในเว็บ HAGO อะไรอีกก็ ให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ